นี่เป็นคำเตือนสภาพอากาศร้อนค่ะ ปัญหาโลกร้อนเข้าขั้นวิกฤต อุณหภูมิสูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ
พยากรณ์อากาศณวันนี้ที่เซินเจิ้นอุณหภูมิสูงสุดเท่าที่เคยมีการบันทึกมาครับ
ผู้คนยังคงใช้ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง ทางการขอให้ทุกคนประหยัดพลังงาน รัฐบาลทั่วโลกได้ออกประกาศ แนะนำวิธีคลายร้อนให้กับประชาชน
โอ้ยร้อนจังเลย
จะบ้าตายแล้วโว้ยแอร์เสียอีกแล้วร้อนตับจะแตกแล้วเนี่ย นี่เอาไว้ไว้แกนี่มันไม่ได้เรื่องเลย
อย่าโทษกันได้ไหมแอร์เก่าก็จะตายเปลี่ยนใหม่ได้แล้วโชคดีที่ไม่เสียเมื่อคืนน่ะ
ไอ้บอกว่ายังใช้ได้อยู่ยังไงเล่า
จะไม่สนแล้วกลับบ้านกินข้าวก่อนดีกว่า
เรารักคุณรักที่สุดเลยอย่าเพิ่งไปเลยค่ะถ่ายรูป
แอบฟังวิทยุในรถฉันเหรอถ้าเสียฉันไล่แกออกแน่
โอ้ขอโทษครับ
เร็วสิให้ว่องหน่อย
เร็วเร็วลงมาก่อนบายบายขอถ่ายรูปหน่อยคุณนะ ไปไปใจ
จะละลายหมดแล้วเห็นหรือเปล่าแล้วหน่อยสิ
กำลังซ่อมอยู่นี่ไงเห็นไหมเนี่ย
ของมันเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นนะเว้ย
จะกวนสมาธิได้ไหมขอร้องละ
สังเกตกันไหมคะคุณผู้ฟัง อากาศยิ่งร้อนคนยิ่งหงุดหงิด
ขอ เอาอีก เอาอีก นั่นแหละ เยี่ยมดีดี
อากาศมีผลต่ออารมณ์จริงๆ
ทำให้มันยั่วๆกว่านี้หน่อยได้ไหม
อากาศก็ร้อนอยู่แล้ว อย่าใจร้อนตามอากาศเลยค่ะ
นี่หนูจ๋าอยากฟังเรื่องตลกไหมจ๊ะสัตว์อะไรเอ่ยมีสองขา และชอบปลุกเราตอนพระอาทิตย์ขึ้น
ถามมาได้ไก่ไงคะ
แม่ต่างหากล่ะ
แม่คุณและคุณแม่คะ
แม่คุณไงเลยคะ
ตู้เย็นใช้ได้แล้ว
ดี
คนสวย ไอติมนะ
นี่เป็นปีที่ร้อนที่สุดในฮ่องกงเลยก็ว่าได้นะครับ
เต็งชะมัดเลย
แต่จะทำยังไงได้ล่ะครับย้ายไปขั้วโลกเหนือดีไหมหายร้อนแน่ๆครับ
ฮ่องกงร้อนจริงๆเลยไปที่นี่นะคะขอบคุณ
โอ้โห มาถึงก็กินซูชิเลยเหรอ ร้านนี้อร่อยหรือไง อากาศร้อนแบบนี้ปลาจะเน่าไวนะเนี่ย
หัวหน้าปลามาถึงแล้วครับ
เริ่มเลย
คุณจะอยู่ฮ่องกงกี่วันครับ
ฉันไม่ได้มาเที่ยวค่ะ กลับมาอยู่ถาวรเลย
มีปัญหาอะไรอะคะ
ไม่เอาไหน
คุณนะสิไม่เอาไหน
โพสท่าก็ไม่ได้เรื่องยืน
บ้าเอ้ย
ที่คุณก็บอก ขอบใจจ้ะขอบใจ
บ้าเอ้ยบ้าบอจริงพอเลยนะ
เลิกกองเว้ย
ที่รักจ๋า วันนี้ผมเฮงจริงๆอ่ะ อยากให้มาร้อนอย่างนี้ทุกวันเลยไม่นานหรอกผมก็จะได้เป็นเศรษฐีมีเงินเป็นล้านๆมาฉลองกันหน่อยนะจ๊ะ
รู้ไหมคะ สี่สิบสอง องศาร้อนแค่ไหน ดูนี่สิคะ ทอดไข่สุกได้เลย
โอ้โหน่ากินเป็นบ้ากินผ่านทีวีซะเลย
อ้าวเลยร้อนจังเลย
มงคลภาพยนตร์ภูมิใจเสนอ ซัมเมอร์นั้นฉันรักเธอภาพยนตร์ครับไทยโดยพันธมิตร เซินเจิ้น มานี่สิครับ คุณนี่เล่นเปียโนเก่งมากจริงๆเลย
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าผมไม่จ้างคุณ
ทำไมล่ะคะ ฉันอยากได้งานจริงๆถ้าไม่เหลือเงินกินข้าวแล้ว
คุณชื่อลียั่นใช่ไหม
ก็
เสียใจด้วยนะคุณใหญ่ไม่พอ น้องเขาใหญ่ดี ผมเลยจ้างไว้แทนเพราะว่าแขกที่นี่ชอบของใหญ่ๆแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณทำให้ตัวเองใหญ่ได้เซ็กซี่ได้ผมจะลองคิดดูอีกทีนะ
อุ้ย ฝันไปเถอะ
ว้าย เต็มเต็ม
นี่นี่เฮ้ย
รับสมัครหมอนวดฝ่าเท้า
มีประสบการณ์หรือเปล่า
เคยไปฝึกอบรมมาบ้างค่ะ แต่ว่านิ้วฉันแข็งแรงพลิ้วมากแถมยังช่ำชองตรงตามจังหวะด้วยนะคะ
เบอร์เก้าสิบแปดเริ่มงานพรุ่งนี้
ขอบคุณค่ะ
เจอเจียง โอ้ยร้อนจริงเว้ย นี่นี่นี่เลย
เฮ้ย
แต่งงานสองหนไม่ได้ดังใจสักหนนะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะ
เออเมียคนแรกมันทิ้งฉันไปอะดิ
แล้วคนที่สองล่ะ
มันไม่ยอมทิ้งฉันสักทีโอ้ย ไม่รู้มาหลงเสน่ห์อะไรฉันฉันนึกว่าอยู่คนเดียวสบายสุดไม่รู้จะผูกมัดตัวเองไปทำไม
<laughs> พูดถึงน้องเขาเหรอ
เห็นแกมองน้องเขาไม่วางตาเลยนะมันไม่ง่ายนะเว้ย
แล้วถ้าผมจีบติดล่ะพนันกันนะ
เอาลองว่ามาเลย
อืม นาฬิกาข้อมือ
โอ้โหรักมากทุยฉันใส่ในสมัยเป็นทหารรักทุกชีวิต
จะเอายังไงตกลงจะพนันนะ
แล้วถ้าแกแพ้
จะทำงานให้ฟรีฟรีตลอดทั้งหน้าร้อนเลยเอ้า
งั้นตกลงเลยเอ้า
ชิ เฮ้ย
ไปแล้ว
ขวัญใจขวัญใจ
ไปหลีอีกแล้วโอ้ยขี้หลี
เฮ้ยเดี๋ยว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  คนสวยไอติมนะ
ไม่อะ
แต่ว่าแท่งเนี้ยไม่คิดตังค์นะจ๊ะ เอ้ย เออว่าแต่ถามอะไรหน่อยสิ
ถามอะไร
เออคือเธอมาเป็นแฟนฉันได้ไหม
เอาคืนไปเลย
เดี๋ยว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 
ไปสายฉันโดนหักค่าแรงนะ
งั้น ก็ตกลงสิ
นายเนี่ย ก็ได้ เพื่อพิสูจน์ความจริงใจนายต้องมารอฉันทุกเที่ยงวันเป็นเวลาร้อยวัน
โอ้โห ร้อยวันเหมือนไว้ทุกข์เลยแดดเปรี้ยงๆอย่างนี้เนี่ยนะ
ไม่มาก็ไม่ว่านะ
เดี๋ยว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  ตกลง ร้อยวันใช่ไหม งั้นตกลง เนาะ นี่ จำเอาไว้นะอีกหนึ่งร้อยวันเธอต้องมาเป็นแฟนของฉันนะ yes
วันแรก
พักเที่ยงอ๋อพักเที่ยงแล้ว
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนจริงๆเลยเออจริงๆเลยร้อนจนเครียด นี่ อบอ้าวจะตาย เหมือนนั่นหนูไม่ร้อนได้ยังไงนะ
ว่าไงนะ
นู่นดูนู่นสิประสาทคงไม่ค่อยดีไปยืนอาบแดดอะ เอาจริงเหรอเนี่ย นู่น รู้จักด้วยเหรอ ไม่มีทางอ่ะคนบ้าพันนั้น งั้นก็ไปกินข้าวเถอะเธอไปก่อนเถอะเดี๋ยวฉันตามไปอืม ตามมาล่ะ
ตากผ้าเยอะไหม
อ่า อุ้ย โอ้ย
ใหม่ๆเป็นกันทุกคนแหละเดี๋ยวเธอก็ชิน เก้าสิบแปดรับลูกค้าด้วย
ค่ะ อุ้ยฮะ
อ้าว
ฮ่องกง
เออนายครับ
อืมอืมอืม
เออ เจ้านาย
อืมอะไรวะอืม
คือคือรถ
ตึงตึงตึง
เครื่องมันร้อนอ่ะ
อืมก็ลงไปจัดการซะส
อ๋อิเออครับ
อืม
โอ้โห นี่ นี่อืม ร้อนจังเลย เออเออ แค่เป็นลมน่ะเรื่องเล็กไม่ต้องห่วงหรอก
เปลี่ยนเบอร์อีกแล้วเหรอ รู้ได้ยังไงว่าฉันไม่สบาย
เปลี่ยนเบอร์ใครเปลี่ยนเบอร์ ผมไม่ได้เปลี่ยนเบอร์
คุณวัทยากร
指挥家，我只有你一个朋友在香港，
คุณเป็นเพื่อนคนเดียวของฉันที่ฮ่องกง แกล้งหยอกฉันเหรอ
台中。
วัทยากรเหรอ มันใครกันวะแล้วนี่ คุณเป็นใครกันล่ะเนี่ย
ถามฉันว่าเป็นใคร แล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาหาฉันทำไม คุณนั่นแหละเป็นใคร
เยอะฉันเป็นใครเหรอ ผมส่งหาเพื่อนที่เซินเจิ้นผิดเบอร์
ส่งผิดเบอร์ไอ้บ้าเอ้ย เอส เอ็ม เอส ข้ามประเทศที่แพงนะเว้ย ขอโทษค่ะดังไปนิดนึงขอโทษที
อุ้ย เออ ขอโทษนะครับคุณเตียงข้างๆ
ฉันอยากหาคนคุยด้วย
ก็ไหนบอกว่า เอส เอ็ม เอส ข้ามประเทศมันเปลืองไง
คุณมีความฝันหรือเปล่า
มีสิ คุณทำงานอะไรอ่ะทำไมถึงป่วยเหรอ
ฉันเป็น นักเปียโน วันนี้ฉันไปเล่นงานกลางแจ้ง แดดมันร้อนจัด ฉันก็เลยเป็นลม
อืม
แล้วคุณล่ะ
โอ้ เล่นเปียโนเหรอไฮโซเว้ย เออ ผมเป็นเออเป็นคนขับรถ เฮ้ยไม่สิอืมเป็นนักแข่งรถเฟอร์รารี่อืม
เฟอร์รารี่ จริงๆเหรอ
รู้ไหมมีคนเคยบอกว่าถ้าจะบอกรักใครให้ซึ้งๆแล้วก็จะต้องกระซิบที่หูข้างขวา
แต่คุณอยู่ฝั่งซ้ายของฉันนะ
เหรอซ้ายเหรอ
อืม
งั้น มาทางนี้ก็ได้คุณแต่งงานกับผมนะ
ทำไมฉันต้องแต่งกับคุณนะ
เราเป็นปลาพันธุ์เดียวกันในตู้นี้นะ
นี่คุณอย่าบังได้ไหม ฉันกำลังแอบดูคุณนั้นอยู่
แอบดูใครเหรอ
นั่นไง สองคนนั้นต้องมีอะไรกันแน่ๆ
เฮ้ยเรื่องนั้นผมไม่สนหรอกสนก็แต่คุณเท่านั้นน่ะนี่ใกล้ถึงเวลาวางไข่แล้วนะเราแต่งงานกันเถอะนะ
กับคุณน่ะเหรอเออได้ฉันจะแต่งกับคุณแน่ ถ้าสองคนนั้นจูบกัน
ฮะไอ้ฆาตกรฆ่าปลาเนี่ยนะ
ไม่ต้องจิ้มโชยุ
แล้วจะอร่อยเหรอ
รสชาติของสาหร่ายจะทำให้ อร่อยเอง